สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพามานะครับ เดี๋ยวเช้านี้นะฮะก็มาใส่บาตรกันเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับจ่าเอ็มนะฮะ สวัสดีครับโอ้สตอรี่นะฮะ สวัสดีแอ สวัสดีโอ้สตอรี่สวัสดีเมฆสตอรี่นะฮะสวัสดีต้นฮักกกอกด้วยนะครับ ตอนนี้พระคุณเจ้ามาแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมต้นฮักกกอก
โอ้ตาชาญมาเร็วมากนะปืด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  เร็วแท้ตา เร็วมากนะ อ่าเดี๋ยวพี่เสือต้องไปใส่บาตรขากลับแทนนะครับเพราะว่า มัวแต่ยืนโม้นะฮะ ใส่บาตรไม่ทันตอนขามานะฮะเดี๋ยวใส่ขากลับแทนนะครับ สาธุสาธุสาธุกันนะครับพระสงฆ์มารับบาตรนะครับวันนี้ห้ารูปครับ อ๋อนี่ป้าใส่บาตรด้วยครับผมนะฮะ
ตาชาญสวัสดีครับ
ครับ
มาสวัสดีครับ
มีงาน โอ้นี่ตื่นไม่ทัน ตื่นไม่ทันหน้าไม่แล้ว
โอ้ตาชาญถ่ายกล้องหน้านะครับโอ้โห
ครับกล้องหน้า
ยอดมากเลย
อนุโมทนาสาธุร่วมกันนะครับ
หน้าตา
ทุกคนเดี๋ยวพี่เสือไปเตรียมใส่บาตรก่อนนะครับ ขากลับนะ <laughs> วิ่ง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  ลืมใส่บาตรนะครับ วิ่ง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 อ่ะวิ่ง ลืมใส่บาตร
มาไม่ทัน
ใส่ขากลับแทนนะฮะ อ่ะใส่บาตรกันครับผมใส่บาตรกันครับ ใส่ไม่ทันขาไปก็ใส่ขากลับแทนนะฮะ <coughs> โอ้ฮัด
ไล่แต่ไล่แต่
รถลงหัด
ไล่สตรีมกระเป๋าเล่นใจมุมเตือน
ลายจะ ลายจากกลาง ใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้นะพระคุณเจ้าก็ เดินกลับวัดนะครับผมนะฮะ ตาชาญก็ทำหน้าที่ทุกวันเหมือนเดิมนะฮะทุกๆเช้านะครับผมนะมารับ นะฮะ ของจากการใส่บาตรนะฮะใส่รถ จักรยานไฟฟ้าแล้วเพื่อ ไปส่งที่ วัดนะครับ อนุโมทนาสาธุร่วมกันเด้อนะครับ สาธุสาธุสาธุร่วมกันนะครับ บรรยากาศเช้านี้นะฮะณบ้านกกอกมีทะเลหมอกสวยงามนะครับเหมือนเดิมนะฮะ โอ้เหนื่อยนะ
เออเจ้ามาคุณขนุนกับมะขาม
มะขามขนุนเอ้
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอยากออกอยากออกอยากออก
ย เป็นยังไงครับ
ออกหน่อยเขาออกหน่อยครับ
เป็นยังไงครับโอ้ยร้องเพลงแล้วนะคะร้องเพลงแล้วนะ
อุ้ยแหม เสียงดังนะเนี่ย เสียงดังนะเราอะเสียงดังนะเนี่ย
เออ
เอ
ทักทายเลยนะคะ เขาร้องเพลงเลยถ้าเห็นพี่พี่ก็ฉี่ใส่เลย โอ้ย คุณพี่นี่นิสัยไม่ดีเลยเนาะ เอ้
อยากออกแล้วเหรอ
ย ไม่ออกครับ กลัวรถครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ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 อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
ไม่ออกนะเออเออเออจับมือหน่อย จับมือหน่อย ไม่ให้จับนะคะ มาจับมือหน่อยจับมือหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยอยากออกอยากออก อุ้ยอยากออกอยากออกอยากออก ออกตรงไหนดีออกตรงไหนดีไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วอยากออกเหลือเกิน อยากออกอยากออก
แลบลิ้นเลยนะ
อุ้ยอุ้ย
จะกินไหมกินไหมกินไหมทักทายกันอุ้ยเลียกันเลยนะเลียกันเลยออกไม่ได้หรอกวันนี้นู่นพี่เมย์มาก่อนนะครับ
ผมอยากออกครับ อยากออกครับอยากออกครับ
นะคะ พี่เมย์มาก่อนนะคะพี่เมย์มาก่อนนะคะ
โอ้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 อยากออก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 
ไม่ได้นะคะไม่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโอ้ยแกล้งแล้วแกล้งพี่แล้วโอ้ยอุ้ยกูจะขยันก่อนอุ้ยอุ้ยจะออกแล้วจับมือกันหน่อย
โอ้โอ้ขี่กันแล้วขี่กันแล้ว
เย้ย จับมือกันก่อนนะคะ จับมือกันก่อน จับมือกันก่อน เร็วเร็วเร็วเอาเลียใหญ่เลยค่ะ เลียใหญ่เลย โอ้ยอยากออกแล้ว
อืม
ตรงไหนเนาะตรงไหนเนาะ
อืม
ตรงไหนเนาะ
อุ๊ยโอ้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  <laughs> นี่ไงตรงนี้ไงออกได้
แม่แตนบอกว่าอยู่นี่ก่อน กินข้าวก่อน เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวโอ้โอ้ร้องเพลงแล้วนะคะ
โอ้
พอว่าจะพาไปเที่ยวนี่ร้องเพลงใหญ่เลย
อ่ะพี่นิกเป็นยังไงเช้านี้ นู่น
สวัสดีคร
นู่น วิ่งัวิ่งวิ่งวิ่ง
บสวัสดีครับ สวัสดีครับครับครับ ไม่ออก เดี๋ยวแม่แตนบอกว่าเดี๋ยวไปเที่ยว นะคะ นะคะไม่ต้องออกนะคะ อยู่นั่นแหละ
สวัสดีทุกท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับนะฮะ เข้ามาแล้วก็นะช่วยกันดู โฆษณานะฮะโฆษณาแล้วก็กดไลค์นะครับกดไลค์เสร็จก็อย่าลืมนะครับ ส่งหัวใจมาสามดวงนะครับผม ใส่บาตรเสร็จแล้วก็นะฮะมาขอพรปู่กันตรงนี้ดีกว่านะครับ
นี่ก็หมอกหินก็เรียขึ้นแล้วนะคะ หมอกหินกำลังจะขึ้นนะคะ
ทะเลหมอกก็ขึ้นมาอีกรอบหนึ่งแล้วนะฮะ
จะขึ้นอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายนะทะเลหมอกนะฮะไปไปมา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 หายหายไปไป นะฮะแอบไปฝั่งภูหลวงนะฮะแล้วก็แอบมาโผล่ฝั่งภูผาแอกนะฮะตอนนี้กลับมาภูภูที่ภูหลวงอีกรอบหนึ่งแล้วนะทะเลหมอกนะฮะ ขอพรปู่กันนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ